เอมี่วาเลนติน่ามาอ่านหนังสือนะคะ วันนี้พี่ผักบุ้งนอนบ้านเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดนะคะเนาะวันเป็นวันหยุดของที่เยอรมนีเนาะเด็กๆก็หยุดเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้สาวน้อยตาแป๋วเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ใครว่างแวะมาฟังพี่ผักบุ้งอ่านบทที่สองกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ บทที่สองบทที่สองนะคะ บทที่สองนะคะ บทที่สองนะคะ บทที่สองเลยนะคะ มาสิบนาทีเหมือนเดิมนะคะ ใครว่างก็แวะมาเลย เอมี่มาหามามี่ไหมคะ หรือจะอยู่กับพี่บุ๋งบุ๋ง
กับพี่หงมไหม
อยู่กับพี่บุ๋งบุ๋งเนาะ
อืมโอเค
เริ่มเลยค่ะ
บทที่สองกระเช้าของนางสีดา
อืม อืมกระเช้าของนางสีดา
เมื่อถึงวันเสาร์หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
อือฮึ
และบททบและทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ชาก็มานั่งหน้าจอคอมหน้าจอคอมพิวเตอร์
อือฮึ
เขาคิดถึงเด็กชายผมแกะไว้ไร่ไว้ไร่เรียกกับเขา
อืม
ที่มาปรากฏตัวในจอเมื่อเมื่อวานก่อน เด็กชายคนนั้นได้พาเข้า
ได้พาเขา
เขาเข้าสู่โลกของวรรณคดีไป
อืม
ไปไปเห็นและรับรู้เรื่องราวของลูกน้อยหอยสัง
อือฮึ
ได้ซาบซึ้งกับกับความไพไพเราะของที่ของคำประพันธ์
อือฮึ
และได้ข้อคิดเป็นประเป็นประโยคหักเป็นไม่ได้
อือฮึ
เขาก็พบเพื่อนใหม่คนนั้นอีก
อือฮึ
เขาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มันทำงานเหมือนทุกทีไปหามาม่าไหมหามาม่าดีกว่า
หามามิไหมหรือว่าอยู่กับพี่บุ๋งบุ๋ง
หามาม่าดีกว่า
หาพี่บุ๋งเอามาไปพี่ไปเนี่ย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 นะ
มาม่า ให้ทำงานเหมือนทุกครั้งแล้วเข้าสู่
เด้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 
เว็บไซต์โลกวรรณคดี ดอท คอม
อือฮึ
อย่างรวดเร็วสักพักเด็กชายผมแกะก็โผล่หน้ามายิ้มให้ให้เขาสวัสดีจ้ะชาลีเด็กชายจากโลกวรรณคดีทักฉันนึกว่าเธอฉันนึกว่าเธอจะไม่ไม่มาเสียแล้ว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฉันแค่แวะมาเท่านั้นชาลีตอบอย่างไว้ท่า วันนี้เธอมีอะไรจะมาอวดอีกล่ะ เด็กชายผมผมแกะยิ้ม เอียงศีรษะไปมาอย่างร่าเริงผมแกะ <coughs> สองปอยของเขาสะบัดไปมาเล็กน้อย เธอรู้จัก
อือฮึ
เธอรู้จักกระเช้าสีดาไหม ผมแกะถามชาลีส่ายหน้า ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรล่ะ แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาวทิลลี่ขอบคุณค่ะ
เธอ รู้จักหรือเปล่าชาลี เด็กชายจากโลกวรรณคดีถามต่อไปอีก
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะป้าทิลลี่ขอบคุณนะคะ
ชาลีส่ายหน้าอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ฉันไม่ค่อยรู้อะไรนัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หรอก แย่จัง เธอไม่ไม่ค่อยรู้อะไรเอาเสียเลย ผมแกะตำหนิ ก็ฉันไม่ใช่เด็กสมัยโบราณนี่ ชาลีว่าฉันรู้สึกฉุนขึ้นมาทันที เธอจะบอกอะไรกับฉันก็บอกมาเถอะ อย่ามัวโอ้เอ้เสียเวลา
ลูกชายอยากเรียนภาษาไทยมาก
เด็กชายผมแกะไม่พูดอะไรอีก
อ๋อจะหัดเรียนหัดเองเลยค่ะพี่ทิลลี่หนูก็หัดให้ลูกอ่าน
แต่ทันใดชะแต่ทันใดนั้นชาลี
ลูกไม่ได้เรียนภาษาไทยมาสามปีเนาะ
ได้ยินเหมือน
หนูก็เลยให้มาอ่านเรียนเองที่ที่เนี่ยที่บ้าน
คนอ่านหนังสือขึ้นเบาๆแล้วค่อยๆชัดขึ้นเป็นตำรับกระเช้าสีดา ไม้พรายกับไม้น้ำเป็นกูดจำพวกหนึ่ง กูดนั้นเป็น อันนี้คืออะไรอะ
ไหนคะคำไหน
คำแรกอันที่สอง
นี่เหรอ
อืม
อะมนุษย์
อะมนุษย์มันคืออะไรอะ
อือหือ อะมนุษย์มันเป็นพวกผีปีศาจมันเป็นมันไม่ใช่คนมันเป็นเหมือนกับดวงวิญญาณ
ไม่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัว
สวัสดีนะคะ อ่านเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
แต่อาจสำสำแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้
ข้าวสวยนอร์เวย์แม่ผักบุ้งไปเยี่ยมหรือยังเนาะเดี๋ยวแม่ผักบุ้งตามตามไปเด้อ
ผู้ ที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงามสามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไร
<laughs> กดติดตามไว้ก่อนก็ได้นะคะ อ่านเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ มาฟังด้วยคนค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ต่างๆทั้งได้ทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้
อืม
ด้วยมีนิสัยชอบเล่นสนุกประชุมร้องรำทำเพลงกัน พรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่า พรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดี ถ้าใครทำดีเป็นต้นว่าจะมีเมตจะมีใจเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูป
ไปบ้านให้นะคะเติมนอขอ
อันน่ารัก
เติมนอขอ
สนทนา อันนี้อ่านว่าอะไร
ไปบ้านให้นะคะเติมนอขอ ปลาใส ปราใส
ปราศัย
ณก่อน นอร์เวย์ค่ะ
ปราศัยเป็นที่สนิทสนม
ณก่อน ข้าวสวยณนอร์เวย์ใช่ไหมคะ
เสียงอ่านหนังสือหยุดลงกระทันหัน เด็กชายผมแกะขี่ม้าก้านกล้วยโผล่มาโผล่หน้ามาอีกที
โอเคค่ะ
เป็นเป็นอย่างไรชาลี เธอพอจะรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำบ้างแล้วแล้วสินะ
ข้าวสวยณนอร์เวย์ ข้าวสวยณนอร์เวย์เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
แล้วฉันจะเห็นตัวของพวกเขาไหมชาลีถาม อาจเห็นถ้าทำตัวดีๆ เหมือนเด็กผู้หญิงขันทอง อันนี้อ่านว่าอะไร
อะไรกันนะคะ นพกุล
นพกุล
อือฮึ
นพ
นพกุล
นพนพกุล
อือฮึ
ผมแกะว่าใคร ใครคือเด็ก เด็กหญิงขันทองชาลีสงสัย อยากรู้ก็ตามฉันมาสิ ทันใดนั้นเอง <coughs> ชาลีรู้สึกเหมือนกับเขา เหมือนกับว่าเขาได้หลุดเข้าไปในจอคอมพิวเตอร์อีกครั้ง คราวนี้เขาไม่รู้เป็นป่าโปร่ง โปร่งเหรอ
สวัสดีค่ะป้าม้อยสวัสดีนะคะ
มีต้นไม้ แปลกๆที่เขาไม่คุ้นเคย
สวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ
ลมพัดมาเย็นสบาย เสียงนกร้องมาจากที่ไกล
หนูยังไม่ได้ไป เยี่ยมใครเลย
ใกล้ใกล้ไกลไกลชาลีรู้สึกปลอดโปร่ง
ผักบุ้งสิบเอ็ดขวบค่ะ
อย่าง
พี่เทลลี่
ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยเป็นมาก่อน และแล้วเสียงอ่านหนังสือก็ดังขึ้นมาอีกครั้งอีกขึ้นมาดังขึ้นมาอีก
พี่สาวพี่สาวเอ่อ พี่สาว
ไม่เพียงแต่เท่านั้นเขายังรู้สึก
ข้าวสวยนอร์เวย์เราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะแต่หนูยังไม่ได้ไปหา หนูกำลังไปดูคลิป
เหมือน กับได้เห็น
ให้อยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด
สวัสดีจ้าพี่ทิลลี่ จากพี่มุ้ยเนาะ พี่สาวสว่าง
วันหนึ่งหนูน้อยขันทอง
ขอบคุณนะคะที่แวะมา
นมพกุล
ฟังพี่ผักบุ้ง
นึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่น ขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลย แต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมเหรอ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
อือฮึ
ตามแม่สอนคงเป็นคงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่ง
สักคราวหนึ่ง
สักคราวหนึ่ง
อือฮึ
แม่สอนขันทองอยู่เสมอ ให้เป็นคนอารีต่อเพื่อน รู้จักเกรงใจผู้อื่น
อือฮึ
เช่นแม่หยิบฉวยสิ่งของคนอื่น
น้องก้าวสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ
ก่อนที่ เจ้า ที่เจ้าของอนุญาต
อือฮึ
ประพฤติประพฤติตัวเป็นคนสุภาพ อย่าได้อะไร อยากได้อะไร
ทำแบบนี้ทุกวันดีเลยจ้ะ
เมื่อเขาให้ก็ไม่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
โลภ
พรุ่งนี้พี่ผาบงปิดค่ะพี่มุ้ยก็เลยต้องเออมาไลฟ์สดสิบนาทีดีกว่าเนาะดีกว่า
มากไม่โลภมาก ขันทอง ทำตามแม่สอนจนชินเป็น
ให้เขาได้
นิสัยเป็นที่รักสุดสวาทสวาทแล้วอ่านว่าอะไรอ่านสีม่วงสุดท้าย
อ่านไปด้วยให้น้องฟังไปด้วย คำไหนคะ สุดสวาทของแม่
สุดสวาทของแม่
อือหือ ก้าวชาแนลสวัสดีจ้าจากข้าวสวยนอร์เวย์
เวลาค่ำเดือนหงาย
สวัสดีพี่สาวสวัสดีจ้าน้องก้าวสุดหล่อ
ถิ่นของพรายไม้ สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้
<laughs> อ่านเก่งป้า กว่าป้าแล้วลูกเอ๋ย
มาประชุมกันครั้นได้ ตัวละใบพรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะ พูดแนะขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกัน
อืม
ทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไว
มาฟังก่อนนอนครับมาฟังก่อนนอน
อันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัล
ป้าจูสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สดผู้ผู้สวยสด
น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
ขันทองออกจากบ้านเดิน พลางดูพลางว่าจะเห็นพรายไม้ บ้างหรือไม่ เห็นแต่กระเช้าเล็กๆกลิ้งเรืองอยู่กระเช้าเหล่านั้น
อะเอมี่อยู่นี่นะคะ อะเอมี่อยู่นี่นะคะอะมัมมี่อยู่นี่นะคะ
เหล่านั้น พวกพรายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของ
อะเอมี่มี่อยู่นี่นะคะเอ้ยเอ้ยอะเอมี่สวัสดีค่ะ
เลิก แล้วทิ้งไว้
สวัสดี
กระจาย
ค่ะ
กระจัดกระจายขันทอง
อาป้าอานา
รู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆมาเหล่านี้มาจากไหนและชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมาก
สวัสดีค่ะ อืม
ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการ รื่นเริง แล้ว พวกพรายไม้พากันกลับ ส่วน
แก้มน้องตัวเล็กน่ารักขอบคุณค่ะน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
พรายน้ำผู้เรียบร้อย ยัง กำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมิให้รกที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมาก
อืม
ที่เห็นกระเช้าลอยขึ้น
จบหน้านี้พอนะคะ
ขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวม
สวัสดีค่ะพี่แคร์สวัสดีค่ะ
กองอยู่แห่งหนึ่ง มีอาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็น
ขอบคุณนะคะ
ตัวคน เห็นแต่กระเช้ายกตัวขึ้นเองความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดาหากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้คง
สวัสดีจ้าทุกๆคนทุกๆบ้านจ้า พี่จูสวัสดีค่ะข้าวสวยจากพี่แขกนะ
เห็นแต่กระเช้าขันทอง ขันทองคะเนว่าคงมีอะไรที่มาก ที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่และอันอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็น
อือฮึ
นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่นจึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมด และนั่งดูอยู่ให้นึกให้นึกอยากไปเล่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวย กลัวเจ้าของจะว่าเอา
จบแล้วเหรอคะ
อืม
จบแล้ว
อ่านถึงไหนอะ
อ่านถึงไหนแล้วคะ อ่านถึงนี้
ตรง นี้อ่านไว้อ่านว่า
ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกๆคนเลย ขอบคุณป้าๆก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาฟังพี่ผักบุ้งอ่านภาษาไทยก่อนนอนนะคะ กับน้องเอมมี่ เดี๋ยวก็จะเข้านอนกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่าน เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ผักบุ้งไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยได้มาอ่าน อ่านต่อเนาะ ถ้าวันไหนไปโรงเรียนพี่ผักบุ้งคงไม่ได้มาอ่าน เพราะว่าพี่ผักบุ้งจะอยู่กับ
มาวันศุกร์
แม่ย่านะคะ พี่ผักบุ้งจะไปอยู่กับแม่ย่าจันทร์ถึงพฤหัสเย็นศุกร์ก็กลับมานอนบ้านกับแม่นะคะ พี่ผักบุ้งไปอยู่กับแม่ย่าจะได้ภาษาเยอรมันด้วย กลับมาบ้านก็มาอยู่กับแม่มาเรียนภาษาไทยเอา
อันนั้นบ้านยายมันติดอันนั้นด้วยบ้านยายมันติดโรงเรียนด้วย
ติดโรงเรียนใช่ค่ะ เหมือนตุ๊กตาเลย เหมือนตุ๊กตาเลยดูสิ เหมือนพี่เสือเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แก๊ง Little Hello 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 แก๊ง Little นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน วันนี้พี่ผักบุ้งกับน้องเอมมี่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่แวะมาให้มาให้กำลังใจน้องเอมมี่กับพี่ผักบุ้งนะคะ วันนี้เราขอตัวไปนอน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับฝันดีหวังสิ่งใดก็สมดังหวังนะคะ รวยๆ เฮงๆ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ